สวัสดีครับน้องๆทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับโอวาทสามซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโอวาทข้อที่สามการทำจิตให้บริสุทธิ์กันนะครับว่าแต่น้องๆยังจำโอวาทข้อที่หนึ่งและโอวาทข้อที่สองกันได้อยู่หรือเปล่าครับเรามาทบทวนกันสักนิดนะครับ โอวาทสามหมายถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสามประการคือโอวาทข้อที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่วโอวาทข้อที่สองคือการทำความดีซึ่งการทำความดีตามหลักพระพุทธศาสนามีหลายประการดังนี้ประการที่หนึ่งเบญจธรรมหมายถึงข้อควรปฏิบัติทางกายและวาจาคู่กับศีลห้าประการที่สองสติสัมปชัญญะหมายถึงการระลึกถึงระลึกได้และรู้ตัวอยู่เสมอว่าสิ่งใดควรทำและสิ่งใดไม่ควรทำประการที่สามสังคหวัตถุสี่หมายถึงหลักปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างเป็นมิตรที่ดีต่อกันประการที่สี่ฆราวาสธรรมสี่หมายถึงธรรมะหรือข้อควรปฏิบัติของผู้ครองเรือน ประการที่ห้ากตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมประการที่หกมงคลสามสิบแปดซึ่งมงคลหมายถึงความเจริญความดีงามเหตุแห่งความเจริญเหตุแห่งความดีงามเหตุที่นำมาซึ่งความสุขซึ่งมีข้อควรปฏิบัติสามสิบแปดประการและประการที่เจ็ดอัฏฐสามหมายถึงประโยชน์ที่เป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตสามประการโอวาทข้อสุดท้ายโอวาทข้อที่สามคือการทำจิตให้บริสุทธิ์ซึ่งเราจะมาเรียนกันในวันนี้ เอาล่ะครับน้องๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าการทำจิตให้บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไม่ให้ทำความชั่วไม่ว่าจะเป็นทางวาจาทางกายหรือทางใจโดยเราสามารถปฏิบัติได้ตามหลักธรรมต่างๆที่เป็นสิ่งที่มุ่งหมายให้เราเป็นคนดีและนอกจากการไม่ทำชั่วทำแต่ความดีแล้วท่านยังสอนให้เราทำจิตให้บริสุทธิ์ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยครับ เมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่สองเราเคยได้เรียนรู้ในเรื่องการทำจิตให้บริสุทธิ์กันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งการฝึกจิตบริสุทธิ์ถือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเพราะในแต่ละวันเรามีเรื่องมากมายที่วุ่นวายสับสนจิตใจของเราจึงย่อมที่จะเหนื่อยล้าและอ่อนแอได้ง่ายซึ่งบางคนที่ควบคุมจิตใจของตนเองไม่ได้ก็มักจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกมาอย่างเช่นการเป็นคนที่มีปัญหาอารมณ์ก้าวร้าวดังนั้นเราจึงต้องมีการที่จะรักษาสุขภาพจิตให้เป็นปกติคือการบริหารจิตและเจริญปัญญาเพื่อให้จิตใจของเราสงบ เมื่อจิตสงบเราก็จะกระทำแต่สิ่งที่ดี การบริหารจิตและเจริญปัญญานั้นจะต้องฝึกฝนจิตให้สงบนิ่ง ซึ่งการฝึกจิตให้สงบนั้นสามารถทำได้หลากหลายวิธี เช่น การสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา การฝึกยืน เดิน นั่ง การนอนอย่างมีสติ การนั่งสมาธิ หรือการฝึกให้มีสมาธิในการพูด ฟัง คิด ถาม เขียน สิ่งเหล่านี้ถือเป็นการฝึกจิตได้อย่างหนึ่ง แต่วันนี้จะมาเรียนรู้การทำจิตให้บริสุทธิ์ในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆกันก่อนครับ วิธีแรกคือการฝึกจิตไม่ให้โกรธครับ คือการรู้จักอดทน ไม่โกรธหรือโมโหสิ่งต่างๆ ง่ายๆ อีกทั้งถ้าเรารู้จักควบคุมจิตใจของเราไม่ให้โกรธแล้ว ยังเป็นการสอนให้เราเป็นคนที่รู้จักให้อภัยอีกด้วย อย่างเช่น ถ้ามีเพื่อนมาแกล้งเรา แล้วเรารู้สึกโกรธ โมโห อยากที่จะไปแกล้งเพื่อนกลับไป หรือไปทะเลาะใช้กำลังกับเพื่อนต่อ ซึ่งถ้าเรารู้จักระงับความโกรธ ให้อภัยแก่เพื่อน ก็เป็นการฝึกจิตของเราให้บริสุทธิ์ไม่คิดอาฆาตพยาบาทต่อไปด้วย การฝึกจิตในการรู้จักให้อภัยแก่ผู้อื่น ยังเป็นการช่วยให้เราอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับ วิธีต่อมาคือการฝึกจิตไม่ให้อยากได้สิ่งของของคนอื่น ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งในการฝึกจิตของเราให้บริสุทธิ์ และยังตรงกับศีลที่ไม่ให้เราลักขโมยสิ่งของของคนอื่น เพราะถ้าเรารู้สึกอยากได้ อยากมี ก็อาจจะทำให้เราไปขโมยสิ่งนั้นมาเป็นของของตน หากเราฝึกจิตไม่ให้คิดอยากได้สิ่งของของผู้อื่น และรู้จักเสียสละ แบ่งปันสิ่งของของตนเองให้กับผู้อื่น นอกจากที่จะทำให้เรามีจิตที่บริสุทธิ์แล้ว ยังถือเป็นการทำประโยชน์ต่อผู้อื่นอีกด้วยครับ อย่างเช่น เราเห็นเพื่อนมีของเล่นชิ้นใหม่ เรารู้สึกอยากมีของเล่นใหม่บ้าง เราก็ไปขโมยเพื่อนมาเป็นของของเรา แบบนี้ถือเป็นการกระทำที่ไม่ดีเลยนะครับ อีกทั้งยังผิดศีลอีกด้วย หากฝึกจิตให้คิดใหม่เป็นการแบ่งปันและเสียสละ เราอาจจะนำของเล่นเก่าของเราไปบริจาคให้เด็กๆที่ไม่มีของเล่นได้เล่นบ้าง ของเล่นของเราที่เราคิดว่าเก่าแล้ว ก็จะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อไป น้องๆที่ได้รับก็จะชื่นชมกับความมีน้ำใจของเราอีกด้วยนะครับ และอีกหนึ่งวิธีในการพัฒนาจิตนั้นก็คือการฝึกให้เราเป็นคนคิดให้รอบคอบ มีเหตุผลรู้ผิดชอบชั่วดี อย่างเช่น มีคนมาสั่งให้เราทำสิ่งที่ไม่ดี หากเราใช้เหตุผลพิจารณาสิ่งนั้นว่าไม่สมควรที่จะทำ เราจึงไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็ทำให้เราไม่ประพฤติผิดได้ เรามาดูตัวอย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนของพัดกันครับ
เต้ยเต้ย เมื่อกี้วันเพ็ญหยิบยางลบของเราไปใช้ ไม่ขอยืมเราก่อนอีกแล้ว ปล่อยให้เราหายางลบตั้งนาน
วันเพ็ญอาจจะลืมบอกก็ได้นะ พัดอย่าโกรธวันเพ็ญเลย
เราไม่ได้โกรธที่มาเอายางลบของเราไปใช้หรอก เพราะเรามีน้ำใจให้เพื่อนยืมยางลบเราได้เสมอ แต่ที่ไม่ขอเราก่อน อาจจะเพราะวันเพ็ญอยากได้ยางลบของเราก็ได้นะ
วันหลังก็บอกวันเพ็ญว่าให้ขออนุญาตก่อนหยิบไปใช้ซิ
เราว่าเราจะแกล้งหยิบเอาดินสอวันเพ็ญไปใช้โดยไม่บอกก่อนบ้าง เต้ยช่วยเราหน่อยสิ เดี๋ยวเราไปหยิบดินสอวันเพ็ญมาซ่อนไว้โต๊ะนายนะ
เราไม่เอาด้วยหรอกนะ
ทำไมล่ะ เดี๋ยวเราไปหยิบดินสอเอง แค่ซ่อนไว้โต๊ะนายเท่านั้นเอง วันเพ็ญจะได้หาไม่เจอไง
เราว่าพัดอย่าทำเลยนะ มันไม่ดี พัดยังไม่ชอบที่ของหายเลย วันเพ็ญก็คงไม่ชอบเหมือนกัน และถ้าวันเพ็ญรู้ว่านายแกล้ง เดี๋ยวก็ทะเลาะกันหรอก
อืม เราว่าถ้าเราทำอย่างนั้น วันเพ็ญต้องไม่ยอมแน่เลย เราก็ไม่อยากทะเลาะกับเพื่อนด้วย ถ้าอย่างนั้นเราทำแบบที่เต้ยบอกละกัน เดี๋ยวถ้าวันเพ็ญมาหยิบไปใช้อีก เราจะบอกว่าให้เอามาคืนด้วย
ดีแล้วล่ะพัด เห็นมะ ทำอย่างที่เราบอกสบายใจด้วย ไม่ต้องกลัวว่าวันเพ็ญจะมาแกล้งคืนด้วย
นั่นสิ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆเคยเจอเหตุการณ์แบบพัดกันบ้างหรือเปล่าครับ ที่เพื่อนยืมของไปแล้วไม่บอกก่อน น้องๆรู้สึกอย่างไร และแก้ปัญหากันอย่างไรบ้าง ลองออกมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับ น้องๆบางคนอาจจะรู้สึกโกรธเพื่อนที่หยิบของของเราไปโดยไม่ขออนุญาตก่อน แต่หากเราใช้วิธีการพัฒนาจิตใจของเราไม่ให้โกรธ รู้จักเสียสละ และใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาที่เกิด ก็จะทำให้จิตใจของเราสงบ ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดี และจะทำให้เราอยู่รวมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับ น้องๆครับการฝึกจิตให้ผ่องใสขัดเกลาจิตของเราให้บริสุทธิ์จากสิ่งที่ทำให้จิตเราเศร้าหมองด้วยการระงับความโกรธความคิดอยากได้ของผู้อื่นความไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีถือเป็นสิ่งที่ดีที่น้องๆควรจะปฏิบัตินะครับและน้องๆสามารถทำได้ตลอดเวลาเมื่อจิตของเราบริสุทธิ์แล้วเราก็จะคิดดีทำดีนอกจากที่จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเองแล้วยังก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เอาล่ะครับน้องๆตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมฉายเดี่ยวแล้วนะครับไปร่วมสนุกกันได้เลยครับ ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับข้อหนึ่งการฝึกจิตให้สงบทำได้โดยวิธีใดบ้าง ถูกทุกข้อ ข้อสองถ้าเพื่อนวิ่งมาชนเราล้มเราควรทำอย่างไร ให้อภัยเพื่อน ข้อสามถ้าเพื่อนชวนเราลอกการบ้านเราควรทำอย่างไร ไม่ทำตามเพื่อนเพราะเราควรทำการบ้านด้วยตัวเอง ข้อสี่บุคคลในข้อใดที่มีจิตบริสุทธิ์ วันเพ็ญทำยังลบพัดหายแต่พัดไม่โกรธ เอาล่ะครับน้องๆเรามาดูเฉลยกันเลยครับว่ามีคำตอบใดเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่งการฝึกจิตให้สงบทำได้โดยวิธีใดบ้าง คำตอบที่ถูกต้องคือถูกทุกข้อทั้งการนั่งสมาธิและการสวดมนต์แผ่เมตตาล้วนเป็นการฝึกจิตใจของเราให้สงบมีสมาธินะครับ ข้อสองถ้าเพื่อนวิ่งมาชนเราล้มเราควรทำอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือให้อภัยเพื่อนเพราะการที่เรารู้จักอดทนไม่โกรธเพื่อนและให้อภัยเพื่อนถือเป็นการฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยการคิดดีทำดีนะครับ ข้อสาม ถ้าเพื่อนชวนเราลอกการบ้าน เราควรทำอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ไม่ทำตามเพื่อน เพราะเราควรทำการบ้านด้วยตัวเอง การลอกการบ้านของเพื่อน ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เราควรทำการบ้านด้วยตัวเราเอง เพราะถือเป็นการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปแล้วด้วยครับ ข้อสี่ บุคคลในข้อใดที่มีจิตบริสุทธิ์ คำตอบที่ถูกต้องคือ วันเพ็ญทำยังลบพัดหายแต่พัดไม่โกรธ เพราะพัดรู้จักอดทนต่อความโกรธ รู้จักให้อภัยเพื่อนเมื่อเพื่อนทำผิด เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ การทำจิตให้บริสุทธิ์เป็นเรื่องใกล้ตัวเราที่ทำได้ง่ายๆ และมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าลืมนำสิ่งเหล่านี้กลับไปปฏิบัติฝึกฝนจิตตนเองให้บริสุทธิ์กันด้วยนะครับ ครั้งต่อไปเราจะได้ทำความรู้จักกับเรื่องพุทธศาสนสุภาษิต จะเป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าด้วยเรื่องอะไรนั้น ครั้งต่อไปเราจะได้รู้กันครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีครับ